สวัสดีครับท่านที่เกิดปีขาล ดวงชะตาข้อควรระวังประจำเดือนธันวาคม คนเกิดปีขาลเดือนนี้ สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวัง ให้ระวังนะครับว่าดวงของท่านเนี่ยเสือเนี่ยมันดุ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ อย่าดุนะครับ อาจจะมีเรื่องมีเหตุ ทั้งหน้าทั้งหลัง ซ้ายขวารอบข้าง อาจจะมี เตรียมตัวไว้เลยแล้วกันอาจจะมีการทะเลาะมีการ ขบเคี้ยวกันบ้างละ ในเดือนธันวาคมนี้ตั้งแต่ ญาติโกโหติกาญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงาน คุณจะไปทำงานทำการจะไปค้าขาย สถานที่แห่งใดตำบลใดจังหวัดประเทศใด อย่าดุนะครับ ท่านอาจจะเจอวิบากกรรมมากมาย ถ้าท่านผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ ศักราชใหม่ปีหน้าท่านอาจจะโชคดีเพราะท่านผ่านร้อนผ่านหนาว ระวังไว้นะครับลุงขอเตือนอาจจะเกิดขึ้นจริง ไม่แน่ไม่นอนนะครับดวงชะตา อย่าเพิ่งวิตกกังวลใจอะไรมากคำพยากรณ์ ในเดือนนี้ท่านอาจจะ ทุกข์ใจเรื่องการเงินทุกข์ใจกับญาติพี่น้องทุกข์ใจกับลูกน้องบริวาร กังวลใจเรื่องการค้าการขายการหารายได้ผลประโยชน์ บุญกุศลตก ไม่มี ใครมาสนับสนุน เกื้อหนุนจุนเจือ เสือต้องพึ่งพาตนเอง ให้ระมัดระวัง คนเป็นโสดคนรู้ดีอวดเก่ง ถึงแม้เราจะเกิดปีขาลแต่ ในเดือนนี้ ท่านจงเป็นเสือที่สงบเสงี่ยมเจียมตัว อย่าเป็นเสือบ้าอำนาจอย่าไปข่มเหงรังแกใคร อย่าไปอวดดีอวดเก่ง มิเช่นนั้นท่านจะลำบากยิ่งกว่านี้ ดวงของท่านอาจจะถูกข่มเหงถูกรังแก และดวงของท่านอาจจะมีอุปสรรคเรื่องการเงิน ฉลูครับ ถ้าคุณปล่อยวางได้คุณนิ่งได้คุณเฉยได้ คุณปฏิบัติดีๆทำตัวดีๆ ไม่แน่ครับดวงเดือนนี้ท่านอาจจะรอดพ้นขีดอันตราย ท่านจะพบกับวิบากกรรมพบกับเรื่องมากมาย ประสบการณ์ชีวิตคิดแค่นั้นก็พอ หรือว่าดวงของท่านเดือนนี้ท่านกำลังจะติดต่อธุรกิจค้าขาย มันเป็นดวงเป็นเดือนแห่งการฝ่าฟัน เป็นดวงเป็นเดือนที่ วัด <laughs> ความสามารถเลยนะ จะขึ้นจะลง จะได้ดิบได้ดีหรือไม่ก็อีเดือนนี้แหละ อย่าทะเยอทะยาน คนเกิดปีขาล แล้วก็อย่าไปอวดรู้อย่าไปอวดเก่ง ให้ระวังครับลุงขอทำนายทายทักอาจจะเกิดขึ้นจริง ในเดือนนี้นะครับท่านอาจจะมีเรื่องกับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านอาจจะทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียง เถียงกัน ตั้งแต่ ในครอบครัวมีปัญหากับพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง หรือไม่ก็ลูกหลาน เอาเป็นว่าเดือนนี้เอาเหอะมีเหตุแน่ๆ ใครเข้ามาพูดจาไม่ดีเดี๋ยวพัดขบจะมืดเขี้ยวเลยล่ะ <laughs> ถลกหนังหัว คนเกิดปีขาลครับระวังให้ดีนะ เพราะฉะนั้นทางออกที่ดีทางเลี่ยงที่เหมาะที่สุดก็คือท่านสงบ จิตใจของท่านปล่อยวางใครจะไปยังไงใครจะเป็นอะไรก็ช่างเขา ใครจะเดือดร้อนเรื่องการเงินท่านก็อย่าไปหยิบยื่นเข้าไปช่วยหรือตัวท่านเองกำลังซวย ใครตกงานก็ต้องนิ่งทนไว้ก่อน อย่าไปสร้างศัตรู ตัวเราเองก็แย่อยู่แล้วอย่าไปสร้างศัตรูอีกให้คนนู้นเกลียดคนนี้เกลียดชิงชัง เดี๋ยวเจอนายพรานตามล่านะ พญาเสือทุกตัวครับเดือนนี้ต้องระวังนะครับท่านจะพูดดียังไงเขาก็มองว่าไม่ดี พูดเขาเรียกว่าถูกเป็นผิดหมด ไม่รู้เป็นไงเดือนนี้คนเกิดปีเสือปีขาล มีดวงที่จะสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่มีดวงที่จะมีเรื่องกับบริวารท่านจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าท่านก็ระวังเอาเหอะเดือนนี้มันหนาวจัดหรือไงหรือมันยังไงกัน หงุดหงิดกุ้มใจ เงินทองไม่ลื่นไม่ไหลเดี๋ยวผ่านพโลเลย ให้ระวังบุคคลที่ทำตัวเป็น บุคคลประเภท3ระวังนะครับคนพวกนี้อาจจะทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของท่านได้ กระเทยทอมดี้เกย์ควีนบุคคลที่รักร่วมเพศรักเพศเดียวกัน นะหรือบุคคลที่เป็นโสด นะ มีความเป็นส่วนตัวสูงนะประเภทนี้ก็เข้าข่ายว่าท่านไม่ควรจะ สุงสิงด้วยหรือไม่ควรที่จะไปมีเรื่องกับพวกเขา เพราะว่าถ้าท่านไปมีเรื่องกับพวกเขาเขาจะกลายเป็นศัตรูเจ้ากรรมนายเวร หรือท่านไปมีเรื่องกับเขามาแล้วท่านระวังไว้ หากแม้นไปชื่นชมโสมนัสชื่นชอบกันมาเป็นคู่ผัวตัวเมีย จะมีเรื่อง คนเกิดปีขาลคุณต้องระมัดระวังตัว มันเป็นเดือนที่มีอุปสรรค แต่ถ้าท่านไม่ไปยุ่งข้องเกี่ยว ท่านก็รอดพ้น จะมีหลายคนฟังแล้วบอกโอ้โหมีแต่เรื่องไม่ดี คิดใหม่นะครับสิ่งที่ลุงทำนายทายทักเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นกับท่านหรือมันกำลังจะเกิดถ้าท่านคิดว่าไม่ดีท่านก็อย่าไปฟัง แต่ถ้าท่านคิดว่าดีลุงชาติมาเตือน อาจจะเกิดขึ้นจริงท่านจะได้รอดพ้น อย่างยกตัวอย่างเนี่ยท่านจะทะเลาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะทะเลาะกับญาติพี่น้องท่านจะทะเลาะกับลูกน้องบริวารหรือลูกค้า หากแม้นว่าท่านบอกว่าโอ้มีแต่เรื่องไม่ดีท่านไม่ฟัง แล้วท่านก็ไปทะเลาะกับเขาเป็นคดีความกันวุ่นวายเสียเงินเสียทอง แล้วท่านจะมานั่งคิดโอ้โหวันนั้นฟังลุงชาติลุงเขาเตือนเลยไอ้ห่าเราไปว่าลุงว่ามีแต่เรื่องไม่ดีช่องนี้ ซวยไปเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นครับคนเกิดปีขาลถ้าใครไม่ชื่นชมชื่นชอบคำเตือนของลุง ก็ไม่ต้องฟังนะ ไม่ว่าอะไรครับแต่ลุงขอเตือนด้วยความเป็นห่วง ฟังกันมานานติดตามกันมาตลอด ขานครับเดือนนี้อยู่เฉยๆนิ่งๆนะให้ระวัง อย่าไปอวดดีอวดเก่ง อย่าไปมีเรื่องกับหัวหน้าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ หากแม้เราเป็นหัวหน้าเราก็อย่าไปมีเรื่องกับลูกน้อง ยิ่งถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนกินเงินเดือนเขาระวังนะครับ จำไว้คำเดียวง่ายๆสั้นๆอย่าอวดดีอย่าแยกเขี้ยวยิงฟันใส่ใครเขาเดือนนี้เงียบๆเฉยๆไว้ รักผัวให้มากรักเมียให้มากหรือไม่มีผัวไม่มีเมียก็อย่าไปคาบ เหยื่อ <laughs> ไปหามานะไม่เอานะ คนเกิดปีขาลครับท่านอยู่เฉยๆนิ่งๆ จะค้าจะขาย จะทำมาหากินก็ทำของเราไป เดือนนี้ใครเดือดร้อนแล้วมาพึ่งพาอาศัยขอความช่วยเหลือท่านท่านอย่าไปช่วยนะ ตัวเอาตัวเองให้รอดก่อน นะวันนี้เรื่องผลประโยชน์เดือนนี้นะเรื่องผลประโยชน์เรื่องกำไรเดี๋ยวเทวดาจัดสรรให้เจ้าที่เจ้าทางเขาจะจัดสรรให้ โชคดีทุกคนอดทนรอหน่อยนะครับ